แล้วเข้าฟอบ
มาแล้วบิง
โคโค่
หวัดดีบิง
ว่าไงชาลี
บูบูบูจูบไงบิงไปเล่นกันเถอะแพนโด
หวัดดีแพนโด
สวัสดีบิง
ซูล่า
<laughs>
มีบางคนดูรีบๆนะ
ฟิวอุ้ย
บิง
ไม่เป็นไรนะบิง
สบาย
ไม่เป็นไรแหละ
ว้าวว้าว บิง
ดอกไม้ไฟ ณ ที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก บิงกำลังรอดูดอกไม้ไฟวันนี้อยู่
ฟอบฟอบผมเห็นแล้วแหละผมเห็นดอกไม้ไฟแล้ว
โอ้ ไหนเหรอ ชี้ให้ดูหน่อยสิบิง
นั่นไง เป็นดอกไม้ไฟลูกที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ฮะ
อ๋อก็เพราะว่านั่นมันเป็นเครื่องบินยังไงล่ะ
ใช่แล้วนั่นเป็นเครื่องบินฟิวฟิ
อืม
ว
ยังไม่เห็นมีดอกไม้ไฟเลยนะบิง
เดี๋ยวผมจะทำเสียงจรวดให้ดังสุดๆไปเลยฮะฟิวตู
โอ้โห <laughs> ดังมากๆเลย
ไม่ต้องกลัวนะฮะฟอบ
โอ้ <laughs>
ออกไปข้างนอกได้ไหมฮะ
ข้างนอกมันอาจจะเสียงดังมากเลยนะบิง อ้าว ซูล่ากับอัมม่า
สวัสดีบิงฉันเอง
สวัสดีซูล่า
สวัสดีบิงฉันเอง
<laughs> สวัสดีซูล่า
ว่าไงนะ
<laughs>
สวัสดีบิง ซูล่าไม่ได้ยินเธอหรอก
นี่บิงที่ปิดหูของฉันทำให้ทุกอย่างเงียบไปหมดเลยล่ะ
ทุกอย่างเงียบยกเว้นเสียงของซูล่า
ทำไมเธออยากให้ทุกอย่างเงียบล่ะซูล่า
อะไรนะ
<laughs> แล้วทำไมเธอถึงอยากให้ทุกอย่างเงียบล่ะ
อะไรนะ
บอกบิงสิว่าทำไมเธอใช้ที่ปิดหูนะซูล่า
เพราะว่าฉันไม่ชอบเสียงดอกไม้ไฟดังๆที่ปิดหูทำให้มันเสียงเบาลง เห็นไหม เสียงเบา เสียงดัง เสียงเบา เสียงดัง เสียงเบา เสียงดัง
อุ๊ยฉันชอบเจ้านี่จังเลย
แต่นี่ของฉันนะบิง
ดอกไม้ไฟ โอ้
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 ว้าว
โอ้
อู้ดูสิบิงนั่นอาจจะเป็นจรวดยักษ์เสียงดังก็ได้
ไหนฮะไหนเหรอ
อยู่ทางโน้นไงนั่นเหนือต้นไม้น่ะ
ผมมองไม่เห็นเลยผมมองไม่เห็นเลยฮะ ไปข้างนอกกันเถอะฮะฟอบ
อย่าเพิ่งเปิดประตูเลยนะบิง เดี๋ยวเสียงดังมันก็เข้ามานะสิ
แต่ฉันอยากจะเห็นจรวดนี่
ไม่นะบิง มันน่ากลัวเกินไป
ก็ฉันไม่กลัว
เธอยังไม่มีที่ปิดหูเลยด้วยนะ ไม่
เปิดสิ
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยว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 
เอาละพวกเธอนี่เสียงดังกันจริงๆฉันอยากได้ที่ปิดหูแล้ว
ไปข้างนอกกัน
ฉันจะอยู่ข้างในนี้เงียบๆนะ
ดีแล้วล่ะซูล่าฉันจะอยู่กับเธอนะ
เอาละไปกันเถอะ
โยโฮฟิว อู้ ตูม
โอ้โหนั่นเสียงดังจังเลยนะไม่เป็นไรนะบิง
ฮะ
โอ้
ว้าวผมชอบลูกนั้นจัง
โอ้ โฮ
โหยไม่มีมาอีกแล้วเหรอฮะฟอบ
รอเดี๋ยวสิบิง อาจจะยังมีอีกหน่อยก็ได้นะ
<gasps> โอ้ดูนั่นสิ อ้า
โอ้บิง
บิง เป็นอะไรหรือเปล่าบิง
เจอพลุเสียงดังมากมาบิงคงอยากอยู่เงียบๆน่ะ
อ๋อ
ดังเกินไป
โธ่
โธ่บิงเอ้ย
ช่วยบอกเขาให้หยุดทีสิฮะ
ฉันคงทำไม่ได้หรอกบิงอย่างมากก็แค่ทำให้มันเสียงเบาลง
ไม่เป็นไรนะบิง ในนี้เงียบมากๆเลย
บิงคงอยากได้ที่ปิดหูบ้างแล้ว เฮ้ย โอ้
โอ้โอ้ พลุลูกใหญ่มานั่นแล้วไงล่ะ
ลองสวมนี่ดูสิยื่นหูมา
ทุกอย่างเงียบสนิทเลยล่ะฮะ
อ่า
<laughs>
บิงใช้ได้ไหม
ว่าไงนะ
โอ้เยี่ยมเลยสงสัยถุงมือจะใช้ได้ผลนะ
แน่นอนเลย
ว้าว บิง ดูนั่นสิ บิง
ไงนะ
<laughs>
ไม่เป็นไรบิง
มาสิบิง
โอ้ โอ้
<laughs>
นั่นเป็นจรวดขนาดยักษ์เลยนะ แต่ว่ามันไม่ดังเกินไป
<laughs> ดีแล้วเจ้ากระต่ายบิง โอ้
โอ้
อ่ะสวัสดี ฉันอยากจะไปดู <laughs> จรวดยักษ์ที่เสียงดังมากๆพุ่งฟิ <laughs> ซูล่าใส่ที่ปิดหูไว้เพราะว่าเธอกลัวเสียงดังน่ะแต่ฉันไม่กลัวก็เลยออกไปข้างนอกแต่ก็ไปเจอจรวดยักษ์ที่เสียงดังมากดังตูมเสียงมันดังมากเกินไปแล้วฉันก็เลยกลัวน่ะฟอบเลยเอาถุงมือมาเป็นที่ปิดหูให้ฉันเราห้ามเขาจุดพลุไม่ได้แต่เราทำให้เสียงเบาลงได้
บิงเขาชอบดอกไม้ไฟมากๆเลย
แต่ต้องทำให้เสียงเบาๆด้วยนะ